ดีดีพาไปดูหนุ่มชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เขาใช้เวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ หลังจากกลับจากทำงานที่ต่างประเทศ คือตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำงานในฟาร์มแคคตัสนะคะ เขาก็เลยนำความรู้ แล้วก็เทคนิคการเพาะขยายพันธุ์แคคตัสนี่นะคะ กลับมาที่บ้านเกิด ตอนนี้เปิดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ แล้วก็กลายเป็นฟาร์มที่ คนเนี่ยรู้จักกันมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักกระบองเพชรนั่นเอง ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้นับหมื่นบาทต่อวันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะ พาคุณผู้ชมมาที่สวนจรัญแคคตัสค่ะ ที่บ้านเนินสะอาดนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าหมื่นราม อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก คือที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แคคตัส หรือว่ากระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์แหล่งใหญ่เลยนะคะ ที่เมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลก มาถึงที่ก็ต้องไปถามคุณจรัญศรีบุตรานะคะ เป็นหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบสาม ปี แล้วก็เป็นเจ้าของสวนด้วย เล่าให้เราฟังนะคะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีอาชีพทำนา ตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยได้ไปทำงานเป็นคนดูแลแคคตัสที่ประเทศอิสราเอลค่ะ จึงทำให้ได้ความรู้เรื่องการเพาะขยายพันธุ์เทคนิคการดูแลแคคตัสกลับมา ซึ่งก่อนกลับเนี่ยเขาได้ไปขอเมล็ดพันธุ์จากเจ้านายกลับมาจำนวนหนึ่งด้วยนะตอนนั้นเนี่ย กระทั่งผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีค่ะ คุณจรัญคนนี้แหละเขาก็ได้กลับมาเปิดฟาร์มเพาะขยายพันธุ์แคคตัสขนาดใหญ่เลยนะคะ ฟาร์มนี้เนี่ยหลากหลายสายพันธุ์จำหน่ายทั้งต้นแล้วก็จำหน่ายทั้งเมล็ดนะ มีทั้งจำหน่ายแบบตรงขายทางออนไลน์ด้วยทำรายได้ต่อวันอย่างที่บอกไปนะ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ โดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีคนงานประจำ สิบ คน ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนในหมู่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมให้มีงานทำในหมู่บ้าน สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย ทีนี้เรามาไล่เรียงดูต้นพันธุ์ที่มีราคาแพงๆกันสักหน่อยนะ อย่างนี้เลยคุณผู้ชม พันธุ์มงกุฎต้นนี้เนี่ยเขาซื้อขายกันในราคาต้นละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะ ส่วนต้นสูงๆอะค่ะ ต้นสูงๆที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ยเป็นพันธุ์สเตโนซิเรสค่ะ สนนราคาอยู่ที่ต้นละ หนึ่งแสน บาทนะคะต้นนี้เนี่ย และก็พันธุ์สเตโนซิเรียสอีกหนึ่งต้นสูงกว่า สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร ต้นนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอ่าแล้วก็มีสายพันธุ์หายากด้วยนะคะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าพันธุ์บลู เป็นต้นสีฟ้าๆนี่แหละก็มีอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ โอ้โห หลากหลายสายพันธุ์มากนะ คุณจรัญยังบอกด้วยนะคะว่าเตรียมที่จะขยายพื้นที่สวนออกไปอีกสักสิบไร่นะคะ แล้วก็ตั้งใจจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นั่งเกวียนชมแคคตัสในอีกหนึ่งปีข้างหน้า เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ทั้งนี้ใครสนใจค่ะ ต้องการที่จะไปเข้าชมสวนจรัญแคคตัสนะคะ ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีเลยค่ะ ติดต่อสอบถามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะ พิมพ์ว่าสวนจรัญแล้วก็วรรคทีหนึ่งแคคตัสนะคะ ลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์จริงๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ